ติปรังสุขขัง สุขอื่นใดเสมอด้วยสุขสงบไม่มี สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ เส้นทางพุทธแท้อีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ มาทำความรู้จักกับฌานสี่ ฌานก็เป็นผลของการปฏิบัติสมถภาวนาหรือว่าสมถกรรมฐานนะครับ ก็มีอยู่สี่ระดับด้วยกัน 1ปฐมฌาน 2ทุติยฌาน 3ตติยฌาน 4จตุตถฌาน คำว่าฌานคำนี้แปลว่าเพ่งนะครับ เพ่งดินเพ่งน้ำ เพ่งกสิณเพ่งดินเพ่งไฟเพ่งสีสันวัณณะต่างๆจนเกิดอุคหนิมิตปฏิภาคนิมิตตามมา ฌานที่หนึ่งปฐมฌาน มีองค์ห้าด้วยกันนะครับ 1วิตก ความ